ลงที่เมื่อกี้พี่แหม่มเมาอะไร
ตอนกรี๊ดก็บ้านแตกเหมือนกันนะมีคนบ้านแตก
ภาพไม่ออก
ทั้งวีนบ้านแตกอันนี้จริงหรือเปล่าคะ
มันก็ต้องมี moment นั้นบ้าง
เวลาหนูโกรธเลยพี่ไม่เชื่อ
นานๆทีหรือว่าบ่อยๆคะ
ในบ้านจริงๆแล้วในบ้านนะไม่มีเลยค่ะแต่ว่าเป็นบทบาทในละคร
คือพี่ออนเล่นเป็นตัวร้ายเนี่ยเหรอ
คือไม่ถึงกับร้ายค่ะเล่นเป็นแม่นุ่นวรนุชนุ่นเนี่ยเป็นนางเอกละครที่แบบว่าโด่งดังอะไรเงี้ยแม่ก็คือแบบว่าวางให้ลูกทำนู่นนี่นั่นแต่ปรากฏว่าเรื่องของภายในบ้านครอบครัวคือสามีมีเมียน้อย พอมีเมียน้อยปุ๊บก็ต้องตามราวีอะไรประมาณอย่างเงี้ย
เรื่องอะไรคะ
เพื่อนรักเพื่อนริษยา
อ๋อล่าสุดเลย
อยากดูอ่ะ
เขินไหมเวลาเล่น
มันไม่เขินค่ะแต่บางทีเวลาแบบต้องพูดแบบแรงๆเร็วๆด่ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะล่าสุดคือในบทเนี่ยต้องบอกว่าคริสหอวังคือเล่นเป็นแบบว่าตัวร้ายแย่งแฟนลูกเราแล้วก็ส่วนแม่เนี่ยก็คือมาแย่งสามีเราคือร้ายทั้งแม่ทั้งลูกในเรื่องคือว่าเราไปเจอเมียน้อยในร้านกระเป๋าแบรนด์เนม
เดี๋ยวน้องออนอาจจะไม่ถนัดแต่เรื่องนางร้ายไว้ใจแม่หนิงและแม่เอ๋
แล้วมีตัวแม่อยู่
นางร้ายแกเป็นตัวแม่อยู่
เดี๋ยวให้เอ๋กับวุ้นเล่นให้ดูนะคะแต่ว่าคุณผู้ชมอาจจะชินแล้วกับพี่เอ๋เล่นตัวร้ายวุ้นเนี่ยถนัดตัวร้ายมากซึ่งไม่มีคนรู้เลย
แน่ใจเหรอ ว่าเงินที่ซื้อกระเป๋าเนี่ยคือเงินของลูกแก
5
4 3 2
action จิกด้วย
แกแน่ใจเหรอว่าเงินที่ซื้อเนี่ยเป็นเงินของลูกแก
โอ้โหปวดใจเหลือเกินปวดใจเหลือเกินเจ็บปวดเหลือเกิน
เดี๋ยวกูจะกลัวดีไหมเนี่ย
เล่นเถอะ
แกเล่น
โอ้ไม่ได้เล่นละครมา 3-4 ปีแล้วนะ
อะไรนะแน่ใจ30 ปี
แกแน่ใจเหรอ
เอ๋5 4 3 2 action
แกแน่ใจเหรอ เงินที่แกซื้อเนี่ยเป็นเงินของลูกชายฉัน
นี่
ฉันแน่ใจสิ
ฉันแน่ใจสิ
นี่นางเอกเลยอ่ะแน่นางเอก
ลูกแกมันก็ชั่ว
มั่วผู้ชายไม่เลือก
มั่วผู้ชายไม่เลือก
ส่วนแม่มันก็เลว
ส่วนแม่มันก็เลว
แย่งผัวชาวบ้าน
มาเล่นเอง
มาเล่นเอง
ฉันควรบอกหมด
ไอ้ยาพี่หนูแหม่มดีกว่าเล่นกับพี่ตั๊กมา
ลูกแกก็ชั่วแม่แกก็เลวแม่แกก็เลวเหมือนกัน
นี่นางเอกใจเย็นใจเย็น
ยังไงอะ
ให้น้องออนเล่นให้น้องออนเล่นกัน
หนิงกันเล่นกันหนิง
แน่ใจเหรอว่าเงินลูกแก
แน่ใจสิ
ไม่ได้
หน้าแกจะตีเขาแล้ว
เอาไป5 4 3 2
แน่ใจเหรอว่าเงินลูกแก
แน่ใจสิฉันรู้จักคุณเหรอคะ
แกน่ะไม่รู้จักฉันหรอกแต่ผัวฉันเนี่ยแกคงรู้จักดีหรอกนะรู้จักไปถึงลึกไปถึงสเปิร์มนู่น
โอ้แต่แล้วเจ็บปวดเลย
ด่าผู้ดีอ่ะ
แต่ก็ยังเจ็บนะ
แต่ก็คือแบบว่าพอแบบ พอเขาเฟี้ยงของมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องตีกลับอะไรอย่างเงี้ยก็สู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ประมาณอย่างนั้นซึ่งไม่เคยเล่นมาเลยค่ะตั้งแต่เล่นละครมาไม่มีส่วนใหญ่เป็นเมียหลวงที่ให้สามีไปมีเมียน้อยได้ตลอดค่ะ
ใจดี
ใช่เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกเพราะฉะนั้นก็ต้องฝากไว้ก่อนค่ะว่าหากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วย
เพราะเป็นเรื่องแรก
เทคนิคกรีดกราดเป็นนางมารร้ายได้จากเมียจ๋าไปแล้ว ตอนนี้เอาเทคนิคทำอาหารมาให้เมียจ๋าเดี๋ยวนี้
ได้เลยค่ะวันนี้เป็นเมนูแบบว่าเหนือเหนือด้วย
อาหารเหนือ
เมนูนี้ชื่อว่า
ผัดหมี่ขนมเส้นเจ้า
ส่วนผสมทั้งหมดมีอะไรบ้างเจ้า
หลักๆเลยนะคะก็คือเส้นขนมจีนขนมเส้นนะคะก็จะมี
เครื่องปรุงรส
ซีอิ๊วค่ะปรุงรสแล้วก็จะมีซีอิ๊วดำซีอิ๊วหวานเนี่ยนะคะแล้วก็จะมีน้ำตาลทรายแดงที่เป็นน้ำอ้อยมากกว่า
ถ้าเกิดเราไม่ใช้น้ำตาลอ้อยก็ใช้น้ำตาลทรายแทน
ใช่แต่ว่าน้ำอ้อยมันจะหอมกว่าค่ะค่ะแล้วก็จะมีผักชีต้นหอมโรยหน้าแล้วก็ไข่เจียวโรยหน้าหน่อยนึงเพราะว่าเมนูนี้เนี่ยสำหรับคนที่ทานมังสวิรัติค่ะ
ก็ดูไม่ยากเลยนะ
ดูไม่ยากเลยทำง่ายมากกระเทียมเจียวค่ะเริ่มจากเราต้องแบบว่าคลุกเส้นขนมจีนกับซีอิ๊วหวาน
ค่ะนี่ค่ะ
อ๋อนี่เราแค่
คลุกเส้นมาคลุกกับอะไรนะคะ
กับซีอิ๊วดำค่ะเพราะถ้าเราไปคลุกในกระทะเลยเนี่ยบางครั้งเนี่ยซีอิ๊วดำมันมีส่วนผสมของน้ำตาลมันจะไหม้ได้แล้วมันจะไม่ทั่วค่ะ
อ๋อ
อย่างนี้เด็กชอบกินนะคะหวาน
ลูกชายชอบมาก
แต่เราต้องมือเบาๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเส้นมันจะขาดใช่ค่ะ
พูดจาก็ไพเราะเสียงก็ไพเราะยังมีเสน่ห์
กุลสตรีจริงๆ
ซีอิ๊วปรุงรสไป
ซีอิ๊วไม่ต้องเยอะเท่า
ไม่ต้องเยอะใช่มันจะออกแบบว่าหวานหวานเค็ม
หวาน
ค่ะทีนี้เราจะลงมือผัดแล้วนะ
เราใส่น้ำตาลทรายแดงก่อนเลยเหรอคะ
น้ำมันนะ
ยังค่ะยัง
แล้ว
อันนี้คั่วให้หอมแน่เลย
ไม่เสร็จแล้วเหรอคะ
ไม่คือคั่วให้มันหอมก่อน
ทุกคนช่วยหยุดแล้วมองทางนี้หน่อยสิ
ทำไมคะ
ฉันแก่อบตรอกินอยู่ฉันพกเก้าอี้มาจากบ้านเองขอบใจนะ
พี่จอนจะเบาไหม
พี่จอน
ไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อเราน้ำตาลทรายแดงมาใส่ผัดกับเส้น
ใช่ค่ะ
อุ้ย
แต่ต้องเป็นกระทะเทฟลอนนะคะถ้าเป็นกระทะเหล็กเลยเนี่ยเส้นขนมจีนมันจะติดก้นกระทะ
แค่นี้เหรอคะ
ใช่
ใส่อะไรไหม
เจียว
ฉันยืนดีกว่าเพราะฉันนั่งแล้วฉันเมื่อยคอ
หนูว่าเจ๊ยืนนะคะ
สดๆใช่ไหมสด
ๆใช้มือ
น้องออนคล่องแคล่วมากเลยเนี่ย
อันนี้ยังไม่ได้ผัดเลย
ระวังกระเด็นนะคะ
เอาเลยเหรอ
เจียวกระเทียมให้ตรงนี้เลย
ใช่ค่ะ
เหมาะกับกินกับส้มตำด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะถ้าทานส้มตำเผ็ดๆไงอันนี้ก็จะได้เบรกส้มตำ
เห็นไหมเวลาเราเจียวเองเราเจียวใส่เปลือกด้วยไหมคะน้องออน
ใช่ค่ะจริงๆแล้วต้องมีเปลือกด้วย
ควรทุบเอาเปลือกด้วยเนาะ
แล้วเป็นกระเทียมแบบกระเทียมบ้านอะไรเงี้ยจะโอเคกว่า
เอากระเทียมเจียวโรย
แต่เจียวยากนะ
หอมนะ
โรยเยอะๆ
เพราะว่ากระเทียมมันสดมาก
เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วผัดขนมเส้นเจ้า
นี่ ชิมแล้วบอกรสชาติ
วุ้นชิม
ก็ได้เครื่อง
เลย
ได้เครื่อง
แล้วก็ถ้าใครชอบทาน ใบกุ้ยช่ายก็เอามาทานด้วยได้ใช่ค่ะทานเป็นแบบว่าผักเครื่องเคียงอะไรเงี้ย
เห็นไหมได้อีกหนึ่งเมนู
แต่ไม่ต้องใส่พริกใส่น้ำส้มใส่ชูอะไรเงี้ยไม่ต้อง
ไม่ต้องนะ
ใช่มันจะเสียรสค่ะ
โอเคนะ
ดีงามมาก
รสชาติ
เค็มหวานลำก็เจ้า
ลำมากเจ้า
ลำแต่
ลำแต่แต่เจ้า
เมนูทำได้ง่ายๆ
เมนูที่ง่ายเนาะน้องออนตามกันได้เลยคุณผู้ชมลองไปทำดูนะ
ถูกต้องค่ะ
วันนี้พวกเราต้องขอขอบคุณพี่ออนมากเลยนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเราในมุมมองการใช้ชีวิตครอบครัวแล้วก็มีเมนูอร่อยมาฝากพวกเราด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วันจันทร์หน้านะคะสมาคมเมียจ๋างด1วันนะคะเนื่องจากมีรายการพิเศษของทางสถานีค่ะ
วันนี้พวกเราทั้ง6คนนะคะขอลาไปก่อนนะคะกลับมาพบกับพวกเรานะคะสมาคมเมียจ๋าวันอังคารหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โพลิพัทจัดให้